สวัสดีดีดี สวัสดี สวัสดีครับ แม้แม้จะเลยปีใหม่ไปแล้วแต่เราก็ยังสวัสดีปีใหม่กันได้ใช่ไหมครับผม ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าหลายท่านมีพระพรจากพระเจ้าใช่ไหมครับ ใครมีพระพรมากกว่าสิบอย่างขึ้นไปยกมือ โดยเฉพาะคริสตจักรของเรานะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีแต่พระพรนะฮะเกิดผลทวีคูณขยายแล้วก็สูงขึ้นทางเดียวจริงๆเลยนะครับวันนี้ก็เลยจัดช่วงพิเศษนะฮะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้พี่น้องได้ร่วมสนุกกันบ้างนะฮะใครอยู่ครอบครัวหวังมาแล้วสิบปีไปครับยกมือครับ โอ้โหเยอะเลยนะฮะ ยี่สิบปีครับ เออเราไม่ถามอายุนะฮะสามสิบปี ทั้งหมดเก้าท่านด้วยกันนะฮะนี่นอกส่วน
ส่วนอายุสอง
อายุสองมาแล้ว มั่นใจมากเลยนะครับผม มาแล้วครับมาแล้วฮะ อีหนึ่งมาแล้วนะฮะ อีหนึ่งนะฮะ อีสองครับ อีสอง อายุสอง อีหนึ่งนะฮะเยอะจัง ครับส่วนเอ็มนะครับที่เหลือครับเชิญครับ เชิญครับ E S E S E N N E อันนี้ E สอง E สองนะครับ เหลืออีกสี่ท่านส่งไหมฮะ มาแล้วฮะมาเลยครับ รีบเลยนะครับเด็กๆรออยู่ครับ หมดไหมฮะครบนะฮะมีไหมฮะ เท่านี้นะฮะ ที่เดินไปเดินมานี่คือห้องน้ำใช่ไหมครับ อ่ะ ครบนะฮะ กติกาง่ายๆนะข้างล่างสามารถตะโกนบอกขึ้นมาได้แต่อย่าให้มีเสียงนะครับ กติกาคือเราจะมีภาพให้ดู พอภาพขึ้นปั๊บ นะฮะ ผมบอกว่ากดไฟไม่มีปุ่มไฟให้กดนะฮะ ขอปุ่มไฟนะครับ ปุ่มไฟเรานะฮะใครกดปุ่มไฟแตกก่อนจะได้ตอบก่อน นะครับ ใครตอบถูกได้หนึ่งคะแนนใคร ตอบผิดข้างล่างช่วยอธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะฮะ นี่ปุ่มไฟเรามานะฮะเป็นระบบ แมนนวล อัตโนมือนะฮะไม่ใช่อัตโนมัติ พร้อมนะฮะทุกท่านพร้อมนะอ่า อยู่กี่ปีแล้วฮะ
สิบหกครับ
สิบหกปีโอ้พอๆกับสุรพลเลยนะฮะ
สิบหกครับ
สิบหกโอ้
สามสิบ
สามสิบ เอ๊ มาเลย มีใครมากกว่านี้ไหมครับ สามสิบโอ้หนุ่ย
สิบกว่าปีครับ
สิบกว่าปีโน่นครับ
สิบหกย่างสิบเจ็ดครับ
โอ้ถึงว่าไหม้แล้วนะโน่นเริ่มไหม้แล้วนะครับ พร้อมนะฮะ อ่ะไม้สดตัวอะไรครับ นี่ครับ
เอส อี ครับ
สี่อยู่กี่ปีแล้วครับ
อยู่มายี่สิบสามย่างยี่สิบสี่
โอเคอ่าใกล้ๆกันได้ไหม้ด้วยกันนะครับ ผมบอก กดแล้วบีบลูกโป่งนะฮะบีบลูกโป่งแล้วนะครับอย่าให้บีบลูกโป่งครับ เดี๋ยวครับกรรมการช่วยดูนะฮะคณะกรรมการดูใครบีบแต่ก่อนจะได้ตอบก่อนนะฮะพร้อมนะฮะ มากันที่ภาพแรกครับภาพแรกภาพพร้อมแล้ว ส่งภาพมาครับ อย่าเพิ่งนะ ภาพนี้ เป็นเหตุการณ์จากงาน อะไรยังยัง ใครที่บีบแตกถือว่าฟาวล์นะครับ ที่เหลือนี่แหละพวกใจร้อนนะครับ ไม่รอมอไซค์นะครับไปรถเมล์ ที่เหลือนะครับคณะกรรมการเดี๋ยวช่วยดูด้วยนะฮะคณะกรรมการดูอ่าพร้อมนะฮะ พร้อมแล้ว ตัวไหนครับ คนไหนครับ คนคนที่เท่าไหร่ครับ คนนี้นะฮะอ่า งานอะไรครับ
งาน ซูเปอร์ดาวิดที่กำแพงแสนครับผม ตีหม้อให้แตกครับผม
มีภาพของการตีหม้อด้วยนะครับไม่ใช่เกี่ยวกับงานพวกขนมปังกิ๊บไม่ใช่นะฮะ
ครับ
ใช่นะครับงาน ซุปเปอร์ดาวิดค่ายใช่ไหมค่ายใช่ไหมค่ายอะไรครับ
ค่ายดาวิดครับ
ค่ายดาวิดคำตอบนะครับ และคำตอบนี้นะครับ ตอบถูกไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ถูกต้องนะครับ นำไปก่อนหนึ่งหนึ่งคะแนนนะครับประสบการณ์สามสิบปีไม่น่าเชื่อทำได้ขนาดนี้